ສະບາຍດີ LT Vision สะพานไทย-ลาวแห่งที่ 5 เสร็จแล้วกว่า 70% ผ่านมา 5 เดือนแล้วนะครับ หลังจากการวางศิลาฤกษ์สะพานมิตรภาพไทย-ลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไซ ที่มีท่านนายกรัฐมนตรี 2 ฝั่งประเทศร่วมทำพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่ครับ และสร้างชื่อเสียงสร้างการรู้จักจังหวัดบึงกาฬและฝั่งสปป.ลาวให้กับคนทั่วประเทศและต่างประเทศ และประเทศข้างเคียงได้รู้จักกันครับ จังหวัดบึงกาฬถือว่ามีศักยภาพอย่างมากต่อการพัฒนาโครงสร้างจังหวัดในทุกด้านครับ แม้จะเป็นจังหวัดน้องใหม่ แต่ก็มีจุดยุทธศาสตร์ที่ดีต่อการค้าการลงทุนระหว่างประเทศ ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีระยะทางใกล้ประเทศเวียดนามในระยะเพียง 150 กิโลเมตร สะพานแห่งนี้ครับอันจะนำมาซึ่งการเจริญรุ่งเรืองต่อพื้นที่โดยรอบ การพัฒนาผังเมืองที่จะตามมาเช่น โครงการแลนด์มาร์คที่สวยที่สุดในภาคอีสาน และการคมนาคมที่ดีขึ้น เช่น การขยายช่องทางการจราจร และโครงการก่อสร้างสนามบิน ที่จะแล้วเสร็จในปี 2572 นี้ จังหวัดบึงกาฬนอกจากจะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามแล้วยังมีวัฒนธรรมวิถีชีวิตที่โดดเด่น มีชาติพันธุ์ที่หลากหลาย คนพื้นที่มีน้ำใจไมตรีที่ดี เป็นจังหวัดเล็กๆ ที่เหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจ แต่กลับเป็นจังหวัดที่มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ในระยะเวลาเพียง 12 ปีของการก่อตั้งจังหวัดบึงกาฬ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดบึงกาฬ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี